และทุกๆอิริยาบถเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้นั่นก็คือคอลลาเจนในข้อเข่าเนี่ยค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ ไอ้ต้น
เช่นไม่ว่าเราจะเดินเราจะยืนเราจะวิ่งเราจะกระโดดเราจะเต้นโอ้ยเราใช้ตัวนี้หมดเลย
ไอ้ต้นส่วนแสบ เอาฝึกใหม่นะคุณแม่อย่าเพิ่งแซวน้องต้น
ทีนี้ใช้แค่อย่างเดียวทุกท่านนะสามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีที่ไหนจะไปเหลือ แล้วคุณแม่เกือบเลขแปดเพราะฉะนั้นมันไปหมดแล้วค่ะซึ่งอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่ารอให้เกิดปัญหาเพราะว่าถ้าปัญหามาเนี่ย
ก็คือเป็นอาชีพในฝันคือกินโชว์นะครับ แต่ว่ากินโชว์ณจุดๆนี้บ่แม่นว่าข้อยกินเก่งหรือว่ากินอิหยังต่างๆแต่ว่า
การแก้ปัญหามันหนักกว่าเดิม ก็คือรักษาพยาบาลแพงมากนะ
อยากให้การกิน
อาจจะต้องมีการแบบผ่าตัดพักฟื้นแล้วก็
ของผมเนี่ยนะคะเฮ็ดให้คนที่มากินน่ะเกิด
อาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมด้วย อันนี้น่ากลัวที่สุดเพราะฉะนั้นดูแลกันตั้งแต่วันนี้เลยง่ายที่สุด
หิวข้าวเกิดความอยากจะกินข้าวนำอะครับ
การดูแลคอลลาเจนในข้อเข่านะคะก็คือการกินนั่นแหละ
จะเป็นประโยชน์อยู่ส่วนหนึ่งเนาะ
แต่ไม่ใช่คอลลาเจนอะไรก็ได้นะ
มื้อนี้ก็มีไส้กรอกครับ
ถ้าวันนี้คุณจะกินคอลลาเจนเพื่อดูแลคอลลาเจนในข้อเข่า
ไส้กรอกเนื้อแซ่บๆเด้อครับ แล้วก็มีป่นครับป่นถ้วยเก่าเอามาอุ่นกินนะครับกินไม่หมดนะครับ
ต้องเป็นคอลลาเจนประเภทที่เราต้องข้อเท่านั้นเราเรียกว่าคอลลาเจน type ทูค่ะ
ผักแก้มมื้อนี้ขอนำ เสนอเด้อ
หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยแล้วเอาอันไหนดีล่ะ
ยอดใบมะกรูด
จักอัน
ไม่ต้องกังวล
ยอดใบมะกรูด
เขา
เอิร์กแล้วก็คุณแม่
ครับ
จักเขาหูจัก
เลือกมาให้แล้วเอิร์ก
แล้วก็
เก่าเก่าจักไหมนั่นไปเว้าโลด
ทำการบ้านมาเป็นร้อยๆยี่ห้อ เอิร์กเลือกซีซี
แล้วก็ อ่า
Calcium and Collagen Plus นะคะ
ผักต้ม
สิ่งที่ทำให้เอิร์กเลือกตัวนี้เลยเพราะเขาเป็นตัวที่ระบุไว้หน้ากล่องชัดเจนมากว่าเป็น
แล้วก็บักพริกหลายสายพันธุ์เด้อครับมื้อนี้ อันนี้พริก อ่าพริก
Type ทู Collagen คุณผู้ชมเห็นไหม
อันนี้คือพริกน้อยพริกอะไรนะ
ซึ่งยี่ห้ออื่นๆเนี่ยบางทีเนี่ยจะมีเป็นแบบ
พริกที่เขาไปตำไอ้นั่นน่ะนะครับ
ข้างๆระบุไว้ข้างๆ หรือด้านหลังหรือไม่มีเลยนั่นแปลว่าเขาไม่ได้เน้น
น้ำพริกกะปิ อันนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงน้อย
แต่ตัวซี นี้ค่ะคุณผู้ชมเขาใส่มากกว่ายี่ห้ออื่นถึงห้าเท่าเขามีแคลเซียมสองชนิดมีวิตามินดี
พริกกะเหรี่ยงหรือพริกพม่าเอามื้อนี้มีหลายพริก <laughs> เพราะว่ามัน
มีวิตามินซี
เกิดเองอะ
แล้วก็สูตรนี้เป็นสูตร
สลัดก็ยังเหลือเนาะ
plus สูตร plus ก็จะเพิ่มกรดอะมิโนที่
เอายอดผักเกษตรเอากินกันเลยครับ
สำคัญและจำเป็นต่อร่างกายอีก สี่ชนิดเบ็ดเสร็จคุณกินกล่องนี้กล่องเดียวนะ
หิวยามใดค่อยกินมันค่อยแซ่บครับผม
คุณได้ทุกเรื่องเลย
คำแรกก็ออเดิร์ฟได้ป่นเลยนะครับผม
คุณได้เรื่องข้อคุณได้เรื่องกระดูกคุณได้เรื่องภูมิคุ้มกันแล้วก็ยังได้เรื่องผิวพรรณ
อยากกินอยากกินแล้วสิกินมื้อนึง
ดีมากสะดวกประหยัดถูกสุดๆคุณผู้ชมค่ะคือมันไม่ไม่ต้องไปกินตัวผิวตัวกระดูกตัวข้อไม่ต้อง
คันอยากกินอาหารสิกินไปเรื่อยๆเลยมันเถาะจนเบื่อ
อันนี้อันเดียว
อืม
ซี ซี Calcium and Collagen Plus จบครบไปเลย แล้วอร่อย ทานง่ายแล้วก็มีสูตรนะคะหวานแต่ไม่มีน้ำตาล
แซ่บคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
แล้วพอทานง่ายเกิดอะไรขึ้น
อืม
คราวนี้ทั้งคุณแม่ทั้งเอิร์กเอิร์กก็กลัวไงไม่อยากจะรอเกิดปัญหา
มีประโยชน์เยอะมาก
เราก็ต้องกินกันตั้งแต่วันนี้เลย
อืมจริง
ทั้งคุณแม่ทั้งเอิร์กทานต่อเนื่องทุกวัน คุณแม่พอทานมาสักพักนี่
โอ้โห
ตอนนี้นี่แบบโอ้โห เรียกว่ากลับมาข้อเคอดี ไปเล่นโยคะ มีการยืนแบบท่า
ค่ะ
อืม
โยคะยืนขาเดียว
แซ่บ
ค่ะ
นี่วิ่งโชว์ลูกดู
อร่อย
อื้อหือสุดยอด
สิ คือ ไปเดินเล่นด้วยกัน แล้วพอเอิญคุณแม่ใส่ผ้าใบคุณแม่บอกเฮ้ยเดี๋ยวแม่ไปวิ่งโชว์ตอนที่แม่วิ่งได้แล้ว เราตกใจอ่ะ เราก็รีบถ่ายไม่ทันว่าแบบเห็นคุณแม่มีความสุขและดีใจ
อืม
ค่ะ
ถ้าวิ่งได้นะคุณผู้ชมขึ้นบันไดนี่ไม่ต้องห่วง
เอออันนี้ส้มหวานจักหน่อยนี่เว้ย
ตอนนี้นี่ไปวัดได้ทุกวัด
โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ ค่ะ
ขนมหั่นบ่หวานเลย
เพราะทุกวัดมีบันไดหมดเลย
ค่ะ
เพราะว่าเวลาการขึ้นบันไดของผู้ใหญ่เอิร์กรู้เลยว่าเป็นปัญหาตอนนี้คุณแม่
แกงเห็ดกระด้างอีแม่เฮ็ดไว้
แกงผักหวาน
สบาย
หืม
นั่งพับเพียบแล้วก็
แกงผักหวาน
แกงเห็ดกระด้างใส่ผักหวาน
คลานเข่าเข้าไปไหว้พระกราบพระ แล้วล่าสุดเนี่ยมีไปเที่ยวยุโรปกัน คือยุโรปเนี่ยมันต้องเดินเนี่ยมันไม่ได้เดินธรรมดาเดินขึ้นเขาธัญญาแล้วสังเกตบันไดมีความเปียกชื้นเพราะเป็นหิมะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลื่น แต่คุณแม่นี่เดินเร็วกว่าเอิร์กเดินแบบชับชับชับสบายมีลั่นก๊อบแก๊บไม่มีเลยนะ
บ่ได้ใส่น้ำตาลเพราะแม่
ขึ้นไปหันมาเรียกเราด้วยนะเอาลูกทำไมยังไม่มาอีกอะไรเงี้ย คือสิ่งที่เอิร์กเห็นเลย คือคุณแม่มีความสุขมากค่ะ แล้วเอิร์กอยากจะบอกว่าไม่มีความสุขอะไรมากไปกว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ
ค่ะ
ในวัยไหนก็ได้ นั่นคือความสุขที่สุด ดูแลตัวเองกันตั้งแต่วันนี้
อืม
เพราะวันนี้ไม่ใช่มาแนะนำอย่างเดียว
แซ่บแซ่บ
เอิร์กมีโปรที่ดีมากมาฝากของเด็ดต้องเรียกว่าเด็ดจริง
กินกับพริกอร่อย
ๆ ฟังดีๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สิบบาท
โปรนี้นะ
คุ้ม
กล่องละสิบบาทได้เยอะมาก
ปกติ ซี ซีแคลเซียมนะคะสามกล่อง
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก
สามพันหกร้อย บาท แต่วันนี้ลดไปเลยเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ แล้วเอิร์กจะแถมอีกนะ ช่วงนี้ช่วงสิ้นเดือน เอิร์กจะแถมให้ฟรีอีก สอง กล่อง คุณต้องโทรให้ทัน หนึ่งร้อย สาย เอิร์กจะให้ฟรีไปอีก สอง เป็นทั้งหมดคือ
ค่ะ
ห้า กล่องเอาไปเลยนะคะ
หวาน
แล้วยังไม่หมดด้าน
ที่เก็บมาเมื่อวานเนี่ย
อืม
อันนี้ก็เอามาเมื่อวานลวกสดๆ
ข้างนี้เอิร์กก็ให้ฟรีอีกกล่อง
หวานหวาน
แม่
ใส่อาหารสุญญากาศให้กันไปเลยแบบทั้งเซตแบบนี้สามชิ้น
แม่ไปต้มลืม พี่กลับมาเอ้าต้มอะไรไปดูเป็นต้มผัก
หมดนี่แปดชิ้น คุณผู้ชมคะ
แม่ลืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แม่อุ่น
บาทเท่านั้นโทรด่วนค่ะ
ฝึกกินโชว์
ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสาม
ฝึกกินโชว์ครับ ไอชิมในฝัน
ย้ำนะ ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม หรือ ไลน์ at ที เอส เอ็ม แปดแปดส่งให้ฟรีด้วยหรือสแกนคิวอาร์
เสร็จเราเอาไปลง YouTube ว่าเจ้าของ เนี่ยกินเป็นยังไง
code หน้าจอก็ได้ จะบอกว่าเอิร์กเลือกมาให้แล้ว
การเคี้ยว
แล้วเอิร์กเป็นคนที่ถ้าจะเลือกอะไรเอิร์กต้องศึกษา
กิริยามารยาทมันดีบ่นะครับ
เพราะฉะนั้นเอิร์กเลือก
ค่ะ
มันผ่านมีหยังปรับปรุงบ่น่ะนะ
ซีซี Calcium
ครับ
Collagen Plus คุณผู้ชมทานตามได้เลยโดยไม่ต้องกังวล แล้วโปรนี้ดีมากโทรให้ทันนะ เพราะปกติ สาม กล่อง สามพันหกร้อย วันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแล้วโทรทันร้อยสายสายวิ่งอยู่แล้ว
มันเป็นพวกเศษเนื้อไงแล้วพวก
อืม
นะคะ
พวกที่เขาทำในนี้เขาไปรับมา
ร้อยสายโทรก็ไม่ทันเอาไปฟรีเลย
อืม
สองแล้วได้กล่องใส่อาหารสุญญากาศอีกสาม
แล้วเขาเลยมาขายราคานี้ได้
ชิ้น
แม่อ้อยก็ไปรับไปเหมือนไปเหมาเป็นพวงมาเลย
ซื้อสามแถมห้า แปดชิ้นเลยคุณผู้ชม
อืม
แกเหมามาเต็มเลยนะใกล้จะหมดแล้ว
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นถูกมาก คุ้มมาก
เหลืออยู่พวงเดียว
กดด่วนๆศูนย์สอง
ไม่ถึงสามสิบข้อหรอก
ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสาม ค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม หรือ ไลน์ at ที เอส เอ็ม แปดแปด ทั้งหมดซื้อสามแถมห้า
เขากินคำมื้อใหญ่
คุณได้ แปดชิ้นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
กินเพราะหยำได้ <coughs>
คือจะบอกว่ามันคุ้มมากกับการดูแลสุขภาพ
จริงค่ะ
แล้วก็ทานกันตั้งแต่วันนี้เลยเพราะฉะนั้นกดด่วนค่ะ
เสร็จแล้ว
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสาม
ก็จะไปลง YouTube ไว้
นะคะย้ำเบอร์รอบสุดท้าย
<coughs> ไว้เบิ่ง
ศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์ศูนย์
เจ้าของ
ไปเบิ่งเจ้าของมีคนเปิดเบิ่งบ่
ศูนย์สามสามหรือไลน์ at ที เอส เอ็ม แปดแปดส่งฟรีด้วยสแกน
มีอยู่ครับ
คิว อาร์ code หน้าจอก็ได้แล้วก็ดูแลตัวเองกัน
ยี่สิบสามสิบคนอยู่ครับ
เพราะการเดินการเหินการขยับเขยื้อนร่างกายสำคัญที่สุดเลยค่ะ
จริงค่ะสำหรับผู้ใหญ่ท่านไหนนะคะที่เริ่มรู้สึกว่าคอลลาเจนเริ่มเสื่อมตามวัยนะคะลองสั่งดูกับโปรโมชั่นที่พี่เอิร์กเอามาฝากกันนะคะ
ที่บ้านเขาเก็บ
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ
ไปเกือบหมดแล้วนะ เขามาขอผัก
พริกขี้หนู
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะกลับมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
อืม ผัก เขามาขอผัก มะระอะไร
สวัสดีค่ะ
ะ
เขาเห็นพริกเขาก็เก็บเอาด้วย เห็น ตำลึงก็เก็บเอาด้วย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
อันนี้มันทำไมมีลูกทุกวันเลยเหรอ
เข้าสวนได้มาลูกหนึ่งครับ
เหรอ
รถเพิ่งติดนะลูก
มีทุกวันเลยเหรอ
มันใกล้ถึงแล้ว รออีกหน่อยนะ
บางวันเราก็มองไม่เห็นครับ
เหมือนกับลูกมะระพี่ที่มองไม่เห็น
หวานมากๆ ให้โอกาสมือใหม่หัดกินเลยนะครับ
มาหาลูกกับเมียเขาแล้ว พ่อไปไหน
ขอโทษนะครับ พี่ชื่อ แอนหรือเปล่าครับ คือ พอดีผมเอ่อ
พี่รู้ค่ะ ว่าคุณเป็นใคร
ผมว่า พี่มาคุยกับผมทางนี้หน่อยได้ไหมครับ
รอแม่ตรงนี้นะ
ทีเด็ด
แป๊บหนึ่งนะลูก
กระถินริมรั้วครับ อยู่ในกลุ่มอาหารประเภทตระกูลถั่ว
พอดีว่า
เป็นโปรตีนคือกันนะครับกระถินริมรั้ว
ก่อนหน้านี้สักพัก พี่สันติเขาโทรมาที่เครื่องของแฟนผมอะฮะ แฟนผมชื่ออากาศเขาทำงานอยู่ที่เดียวกัน
พี่ติเคยพูดถึงคุณอากาศ ทำไมคะ มีอะไร
ผมคิดว่า
ลิ้นฟ้าครับ
พี่สันติเขาน่าจะโดนพาตัวไปอะ พี่ใจเย็นก่อนนะ
อืม
ใจเย็นๆผมว่าพี่เขายังโอเค
ลิ้นฟ้าสด
ผมจะพยายามหาทางช่วยพี่เขาให้ได้
ไม่ไม่ไม่ขมครับ มันครับ มันมันเลยพี่น้องลิ้นฟ้า เอาให้ผมนิดนึง
อะไรครับ
เจ้า อืม
เดี๋ยวอันนี้อร่อยนะ อร่อยกว่ากว่าที่ว่าสมุนไพรนะ จะบอกให้
หิวไหมครับ
เที่ยวนี้
แล้วพ่อล่ะครับ พ่อบอกว่าจะมารับผมไปซื้อไม้แบต
คนเดียวกันทำ
แล้วก็พาไปกินไอติม
เหรอเที่ยวนี้อร่อย
มันเพี้ยนไปเรื่อยๆรสชาติ
ไม่ไม่ตวงเหรอไม่มีที่ตวงเหรอ
พอดีว่า
มันต้องตวงก่อนตัว
พ่อเขาฝากพี่มาบอกว่า
ทำอะไรต้องต้องมีที่ตวง
เขาขอโทษ
ทำกับข้าวทุกอย่างต้องตวงหมด
พ่อเขายังต้องทำงานอยู่ เขาเลยต้องให้พี่มารับคาบแทนเขาไง
อัดโชว์อยู่นะครับ กินว่า
คาบอยากได้อะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะเป็นคนพาไปซื้อเองโอเคนะ
ท่าทางการกินอะไรมันเหมาะสมนะครับผมผมกำลัง
นะครับ
ผมกำลังซ้อมอยู่ครับ แต่เป็นคนทานเก่งอะทานเก่งอยู่แล้วครับ เป็นคนกินเก่งอยู่แล้วนิสัยต้นอะ แต่เกิดแล้ว แต่ว่าตอนเป็นเด็กน้อยบ่ค่อยกินข้าวปานใด มีแต่เล่น
พ่อขอโทษนะครับ
พ่อกลับไม่ได้
แต่พ่อจะไม่ยอม ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วครับ
จักมันเล่นจั่งใดก็บ่รู้จักเรื่องเดี๋ยว ฟังไปจั่งซั้น
โอ๊ยกรีดแขนตัวเองโอ๊ย จะมีประโยชน์อะไรไปทำตัวเอง โอ๊ยจะฆ่าตัวตายเหรอ ไม่ตายอีหลีติ
อาหารอีสานแซ่บ
ตอนนี้ตัวสันติไปไว้ที่ศิริราช
แล้วแต่ผู้มักเด้อครับป่นก็แซ่บครับ
นอกเมืองของเราแล้วครับ
อืม
คุณท่านอยากให้ทำไงต่อไปครับ
คุมตัวมันไว้ก่อนจนกว่าฉันจะแน่ใจว่าไม่มีใครต้องการตัว ครับ ถ้าเกิดไว้ใต้ล่ามันอยากล้มหิรัญ สันติก็มีค่ากว่ามันมาก
ไอ้ใต้ล่าเนี่ยนะครับ จะล้มคุณหิรัญ
เริ่มเผ็ดอยู่เด้ล่ะกินหลายบักพริกอะ <laughs> ไม่มีตัดต่อครับผม
ลำพังมันทำคนเดียวไม่ได้ นอกจากว่ามันจะมีแบ็คที่ใหญ่พอสมควร
คุณท่านหมายถึงหยางเหรอครับ หยางมาทำธุรกิจใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย ทำไมมันถึงอยากจะมีศัตรูล่ะครับ
ก็ถ้าหยางมันเห็นเถากุหลาบเป็นคู่แข่ง
เจียวบอง
การทำลายชื่อเสียงของเถากุหลาบมันก็เป็นแนวทาง
แจ่วบอง คือจั่งเป็นบ่แซ่บปานใดเนาะ
ให้คนคุมตัวสันติไว้
ไม่ถูกปากคนไทยไอ้คน
และถ้าเกิดว่าต้องเก็บก็ทำให้เงียบที่สุด
อีสานโบราณไม่ถูก
และอย่าให้เรื่องมาถึงเถากุหลาบ
เนาะมันมีรสหวาน
ได้ครับ
อืม
เปรียบยศเอาตัวสันติไปแบบเนี้ย อาจจะเริ่มเอะใจแล้วก็ได้นะครับว่าผมคิดจะทำอะไร
ก็เป็นไปได้ เพราะฮิรันเป็นจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของเถากุหลาบ
ขมอำลำครับผม
ผมอยากช่วยสันติ ผมเสี่ยงที่จะเสียเขาไปไม่ได้
เฮ้ย ลือต้องใจเย็น ใจร้อนไม่ได้ ถ้าลือพลาด ลือเสียสันติไปแน่ แล้วลือก็จะเสียโอกาสที่จะเอาฮิรันเข้าคุกด้วย ใต้ล่า ลือ เป็นหนึ่งในผู้บริหารของไทยา
เป็นจั่งใดครับเป็นตาเบิ่งบ่ครับ
ลือจะมีเรื่องแบบเมื่อก่อนไม่ได้
กินโชว์เป็นตาเบิ่งบ่
ลือจะแก้ปัญหาแบบเมื่อก่อนก็ไม่ได้ เข้าใจไหม
ผมก็แซ่บของผมอยู่นะครับ
ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เราต้องให้ผ่านงานศพแม่ของอากาศ
เบิ่งเพลิดเพลินเด้อครับ เป็นการบันเทิงเด้อ
ผมรู้
อิหยังนี่ครับเนี่ย
แล้วผมก็คิดมาแล้วด้วย
ผักลิ้นปี
ว่าจะเกิดอะไร
ลิ้นปี่
จิ้มอืม
ขึ้นบ้างแล้วเราจะทำยังไงให้มีเรื่องกันน้อยที่สุด
แบบ
ลิ้นปี่ครับผม
ผมคิดว่า
ปลูกไว้นะเนี่ยไม่ใช่เกิดเองนะ
วันงานของแม่กา
เอาเม็ดไปหว่าน
อืม
เปรียบยศไม่มีทางปล่อยอากาศไปแน่
ขึ้นมาแผงหนึ่ง
แล้ว
ไม่มีใครไปเก็บ
เนี่ยผมเบิ่งเวลาคนเรากินไปประมาณสิบสองนาทีนี่อิ่มแล้วเดะครับ คันชีวิตเป็นความเป็นจริงแล้ว ในกลุ่มที่กินหลายหลายเป็นครึ่งชั่วโมงอันนั้นคือเขากินเก่งอีหลีเขากินหลายอีหลีครับ แต่ว่าผมนี่กินแบบบันเทิง สิมาเบิ่งว่าท่าหยำเป็นจั่งใด ท่ายัดเข้าปากเป็นจั่งใด ท่ากินผักเป็นจั่งใดอะนะ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาแล้วผมก็สิเฮ็ดจัดฉากแบบใหม่ อันนี้คือซ้อมซื่อซื่อเด้อครับผม
พี่ มันจัดงานเพื่อ
ซ้อมกินโชว์ซื่อซื่อครับ
มันหลอกเรามาฆ่าปะเนี่ย
แล้วไปเบิ่งว่าเจ้าของกินแล้วมันคนเป็นตาเบิ่งบ่ เป็นตาขี้เดียดบ่จั่งซี้นะครับ
กูว่าวันนี้ในงานไม่มีใครหรอกมีแค่พวกเราพวกแม่ง พวกมึงเตรียมตัวไว้นะเว้ย
แต่พี่น้องบ้านเห็นพู้นแหล้วสิเบิ่ง
เฮ้ยเราอย่าลืมที่เฮียเขาบอก ห้ามมีเรื่องเด็ดขาดเข้าใจเปล่า
เบิ่งแล้วก็หัวขวนตั่ว
แต่ถ้ามันจะมีก็เอาเท่าที่จำเป็นพอ พวกเราต้องไม่มีใครเข้าคุกอีกเพราะเรื่องนี้นะเว้ย
มีหมู่พวกอยู่ไสบุสิเบิ่ง
โอเคไหม
จะพยายามพี่
เออ มึงกับตัวดีอะไรอีกอย่าง
เอาน้ำพริกอีกไหม
ก็เอาครับ อิ่มแล้วครับ เอาแค่อิ่มนะครับกินแค่อิ่มครับผม
ปลาทู ปลาทู ปลาทูตัวหนึ่งกินสามคาบคิดดู
อืม
แล้วอีกตัวหนึ่ง
อืม ป่นอีก
จะต้องคั่วหาพริกมาคั่วใส่ ทำให้มันเผ็ดกว่านี้
อืม
รสจัดกว่านี้ให้กินกับผัก
โอ้ย
ซดฮ้อนน้ำป่นบัดนี้ครับ
<laughs> เดี๋ยวแซ่บกินหอนทดหอน้ำก้นบัดนี้ อุตส่าห์ว่ากินไม่หมดจะทำน้ำยาสั่นที่ไหนไม่เหลือไม่
สิบห้านาที
ไม่เหลือถึงน้ำยาเลยคราวนี้ซดหมดแล้ว เพราะว่ามันมีไอ้นั่นอยู่กระชายอยู่ในตู้
อิ่มครับผม ฝากติดตามตนหน่อยเด้อครับ สิสร้างผู้ติดตามใหม่ เฮ็ดมาได้สองปีแล้วคนติดตามร้อยหกสิบกว่าคนหนึ่งครับ
โอ้
สนับสนุนแหน่เด้อครับ เพราะว่าอยากจะ มีรายได้ เพราะว่าเริ่ม สิอยากมีรายได้หลายทาง เพราะว่าอายุก็มากแล้ว อยากจะมาลองหาเฮ็ดอาชีพที่มัน เป็นการแสดงออกแบบว่าบ่ต้องไปแข่งกับไผ
เขา เขาบ่เว้าเดะว่ารายได้เนี่ยเขากินซื่อซื่อเขาว่าซื่อซื่อเดะ
เป็นตัวของตัวเองเด้อครับผมเด้อ
อันนี้ว่าตัว
มันก็มีหลายช่องทางว่าเราสิเฮ็ดอิหยังเด้อครับ ผมก็ให้กำลังใจของทุกคนทุกช่อง ผมดูทุกมื้อนั่นล่ะ ผมเป็นคนมัก อ่า มักกินก่อนนอน แล้วผมก็รีบนอน แล้วรีบตื่นขึ้นมากินข้าวจั่งซี้ ความหมายของผมเด้อครับเด้อ ฝากติดตามแหน่เด้อครับเด้อ ซ้อมไปเรื่อยเรื่อยครับ สวัสดีครับ